สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยกันนะคะ วันนี้เป็นชุด3ตัวตรงค่ะ ของงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันนะคะ ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ 103 005 814 915 724 631 345 061 272 074 596 และ 897 ค่ะงวดนี้ก็ชอบเลข 0 เลข 1 และเลข 6 นะคะ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ที่มีเลข 1 ของเราในชุดนี้ก็มีหลายเลขเหมือนกันนะคะ 103 814 915 631 และ 061 ชอบเลข 0 เลข 1 แนวนี้นะคะ งวดนี้ เลข 0 เลข 1 และเลข 6 ที่ชอบมากในชุดนี้ก็คงจะเป็น 061 และก็ 631 นะคะ ชอบหลายเลขเหมือนกันนะคะ ที่มี 1 มี 0 ในแนวนี้นะคะ ชุด3ตัวตรง แนวทางรางวัลเลขหน้า3ตัว รางวัลเลขท้าย3ตัว สลากกินแบ่งรัฐบาล และแนวทางเลขท้าย3ตัว รางวัลที่1ค่ะ พอใกล้วันเราให้มันเน้นกันอีกทีนะคะ ว่างวดนี้เราจะเน้นเลขอะไรกันดี อย่าลืมติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ วันนี้ก็เอาเลขเด็ดชุด3ตัวตรงมาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมเลขเด็ดด้วยกันค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ไปพบกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ